SUV สุดพรีเมียม Chev Captiva ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเมย์อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเมย์ก็อยู่ที่โชว์รูมนะคะ รถยนต์ใช้แล้วนะคะ ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ค่ะ วันนี้นะคะเมย์ก็มีรถครอบครัวนะคะ SUV อเนกประสงค์มาแนะนำอีกหนึ่งคันนะคะ กับคันนี้เลยนะคะ Chevrolet Captiva นะคะ 2.0 LTZ นะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ปี 2017 ค่ะ ราคาออกห้างป้ายแดงคันนี้นะคะอยู่ที่ 1,699,000 บาทค่ะ แต่ว่าที่นี่นะคะลดสุดๆเลยนะคะ ขายเพียง 559,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชมตัวรถกันเลยนะคะ ว่าคันนี้นะคะเขาให้ออปชันอะไรเรามาบ้างค่ะ ตามเมย์ไปเลยกระจังหน้านะคะคันนี้นะคะรูระบายอากาศนะคะ เป็นแบบรังผึ้งด้วยกันนะคะ กรอบโครเมียมนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ไฟหน้านะคะเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนค่ะ คันนี้ด้านล่างก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ล้อแม็กแท้นะคะจากศูนย์เลยนะคะ ขอบยางอยู่ที่ 19 ค่ะ คันนี้ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ ปรับพับไฟฟ้าพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยค่ะ ประตูข้างนะคะเขาก็แต่งสติกเกอร์ Sport Edition มานะคะ เพื่อทำให้รถนะคะดูสปอร์ตขึ้นนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ด้านล่างนะคะก็จะมีบันไดข้างนะคะ มาพร้อมเลยนะคะ ด้านบนหลังคานะคะ ก็มาพร้อมกับราวหลังคานะคะ สวยงามและดูสปอร์ตมากเลยค่ะ ถัดมาดูที่มือจับประตูนะคะ มือจับประตูนะคะ ก็มีปุ่มนะคะปลดล็อกได้เลยนะคะ สีนะคะก็ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่งกรอบนะคะ ก็คือโครเมียมนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเมย์พามาชมด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะคันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์ 3 จุดด้วยกันค่ะ ด้านบนนะคะ ก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะคะ และไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเมย์จะพาเข้าไปชมภายในด้านหลังกันค่ะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นแบบนั่ง 3 ตอนด้วยกันนะคะ พื้นที่ใส่ของนะคะ ถ้าต้องการใส่ของเยอะก็สามารถพับเบาะลงไปได้นะคะ คันนี้นะคะก็จะมีเครื่องมือมาให้ด้วยค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีแอร์หลังนะคะ ปรับระดับได้ตรงนี้นะคะ ช่องวางแก้วน้ำนะคะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ เมย์จะพาไปชมภายในค่ะ ตามเมย์ไปเลย ภายในคันนี้นะคะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังแท้จากศูนย์เลยนะคะ ตกแต่งสีเบจนะคะ หรูหรามากๆเลยนะคะ คอนโซลหน้านะคะ ก็จะตกแต่งสีดำนะคะ ตัดกับสีเบจมากๆเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ กุญแจจะเป็น smart keyless นะคะ เป็นแบบบิดสตาร์ทนะคะ ลูกค้า ค่ะ ตอนนี้นะคะเมย์ก็เข้ามาอยู่ในตัวรถแล้วนะคะ รถคันนี้นะคะพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับ Cruise Control นะคะ หรือว่าระบบควบคุมความเร็วนะคะ ถัดมานะคะที่หน้าจอนะคะ หน้าจอก็ขนาด 7 นิ้วนะคะ เป็นจอ touch screen นะคะ คันนี้ก็จะสามารถรองรับ FM AM นะคะ รองรับบลูทูธการเชื่อมต่อทางโทรศัพท์นะคะ หรือว่ายังมี Navigation ด้วยค่ะคันนี้ ด้านล่างลงมานะคะ ก็จะเป็นแอร์นะคะ แอร์นะคะ หมุนปรับดิจิตอลนะคะ รถคันนี้นะคะ ก็เขาก็มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะ ครบเลยนะคะ แอร์แบ็กคันนี้นะคะ เขาก็ให้มาจุกๆเลยนะคะ 8 ใบด้วยกันค่ะ ครบเลยนะคะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเมย์พาไปชมห้องเครื่องค่ะ ตามเมย์ไปเลยค่ะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลนะคะ รถคันนี้นะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำหรือว่าพลิกคว่ำหรือตัดต่อแน่นอนเลยนะคะ ทางเรานะคะ มีใบตรวจสอบโครงสร้างตัวถังนะคะ หรือว่าใบ certificate นะคะ มอบให้ลูกค้าก่อนออกรถนะคะ ลูกค้าไว้ใจเราได้เลยนะคะ 100% ค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็คุ้มค่ามากๆเลยราคาเพียงแค่ 559,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ตอนนี้ที่ศูนย์ของเรานะคะ ก็ยังมีโปรโมชั่นให้ลูกค้าเลือกมากมายเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามเมย์มาได้นะคะ ที่เบอร์ด้านล่างค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เมย์ก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกับเมย์ได้ใหม่นะคะใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ